Club Friday Show.
เป็นไงบ้างสภาพจิตใจคะในตอนนั้นเกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆพร้อมๆกัน
เราก็ผ่านมันมาได้ค่ะ คือทุกอย่างไม่ว่ามันจะหนักขนาดไหน แต่ว่าพอเรามีสติดีๆ เราก็ผ่านมันมาได้
อืม
สิ่งที่เหลืออยู่มันก็คือในเรื่องของการเรียนรู้มากกว่า แต่ว่าสูญเสียคุณพ่อแต่ว่าเป็นอะไรที่ริต้าเสียใจที่สุด สุดท้ายเราก็ก็ต้อง move on ต่อไปอะค่ะคือตอนนั้นทุกข์กับมันไหมก็ทุกข์กับมันมาก
อืม
แต่พอเรามาถึงจุดนี้ที่เราโตมากๆแล้ว เราจะรู้เลยว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านอะไรมาเยอะมาก แล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกริต้าว่าชีวิตริต้าก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกค่ะ
อืม
มีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย มีขวากหนามอีกเยอะแยะมากมาย
อืม
ที่เราไม่ได้ถ่ายทอดออกมาหรือว่าเราไม่ได้เล่าออกมาค่ะ
ค่ะซึ่งแน่นอนเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตอะค่ะในขณะเดียวกันเราก็ยังต้องเป็นนักแสดงอยู่เนาะซึ่งการเป็นนักแสดงในตอนนั้นเนี่ยมันคือ
อืม ค่ะ
เราต้องพร้อมอะสภาวะจิตใจของเราต้องพร้อมแต่บังเอิญว่าเราก็ไม่สามารถที่จะพร้อมได้จากทั้งข้างหน้าและข้างหลังอะเราเจอเรื่องหนักๆขนาดนั้นนะคะเรามีวิธีในการตัด
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นยังไงบ้างเพื่อให้ทำให้แบบ the show must go on อะ
ริต้าว่าสมาธิอะค่ะ
อืม
ก็เราก็ต้องบอกก่อนว่าสมมติว่าริต้าต้อง action ตอนนี้เรามีเรื่องอยู่เบื้องหลังถ้าเกิดเราไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องขอไปขอไปพัก
อืม
ขอไปทำอารมณ์ ขอไปพักพักใจพักกายก่อน แต่ว่าถ้าเราต้องอยู่ตรงนี้จริงๆ เราก็ต้องสมาธิริต้าว่าสมาธิเป็นอะไรที่สำคัญมากก็เบรกเรื่องราวข้างหลังเอาไว้ก่อน
อืม ค่ะ
เราก็ต้องฝืนยิ้มจริงๆ อาชีพนักแสดงสอนเรื่องนี้กับริต้าเยอะมากๆเลยก็คือว่าไม่ว่าอยู่จะทุกข์อะไรขนาดไหนตราบใดที่เราก้าวขึ้นเวที หรือตราบใดที่เราต้องแสดงแล้วมันก็ต้อง
อืม
the show must go on เราก็ต้องแสดงต่อเราก็ต้องทำบทบาทนั้นให้ดีที่สุด
เมื่อกี้บอกว่าปกติแล้วว่าเป็นผู้หญิงพูดตรงมากเลยเป็นคุณสมบัติที่แบบเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา
ค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยริต้าว่าริต้าตรงมากๆ
ตรงขนาดไหน
ตรงแบบขวานผ่าซากเกินไป ตรงเกินไปพูด ไม่ระวังอะไรเกินไปตอนเด็กๆริต้าเป็นมากเลย คือไม่มีชั้นเชิง ไม่มีศิลปะในการพูดเลย
อืม
คืออยากพูดอะไรก็พูด คิดอะไรก็พูด รู้สึกอะไรก็พูด เขาถามเราเราก็ตอบตรงๆ เราไม่ได้มีเราไม่ได้คิดอะไร
อืม
แต่ว่าบางทีอาจจะมีความกวนๆกวนนิดนึง
ค่ะ ฮะคำเมื่อกี้มาจากศรีริต้า
แต่ชอบจังเลยอ่ะเสียใจเพิ่งรู้คนชอบมาก
แต่ก็ยังเป็นคำที่ดูละมุนมากจริง
แต่แต่ขนาดพูดกวนยังดูยังดูหวานเลยอะ
ๆยังหวานเลยอะค่ะเรื่องหัวใจบ้างดีกว่าเป็นผู้หญิงที่ดูเพียบพร้อมขนาดนี้มีคนเข้ามาเยอะไหมคะ
ค่ะ ตั้งแต่โตขึ้นมาก็มีมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
อืม
ถ้างั้นถามว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย
ค่ะ
สเปคหรือผู้ชายในฝันของริต้านะ เป็นยังไงอะ
แปลกมากริต้าไม่เคยมีสเปคเลยค่ะ
อืม
จริงๆนะคะ
ไม่ไม่มีแบบว่าชอบฝรั่งค่ะชอบเอเชียค่ะชอบหน้าแบบแบบไม่มีเลยเหรอ
มี ค่ะ ไม่มีจริงๆไม่ไม่เคยมีจริงๆค่ะ
ตีอย่างเงี้ยไม่ไม่มี
ตั้งแต่เด็กเลยเมื่อก่อนชอบมีคน magazine ชอบถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหรือมีไหมแบบฉันกรีดคนนี้มาแบบ แบบ
ไม่มีจริงๆอ่ะพี่อาจ
ไม่มีไม่ไม่
ไม่มีจริงๆค่ะส่วนมากคนที่เราจะชื่นชอบมันจะเกิดจากการพบเจอ
อืม
อืม
การพบเจอกัน การได้คุยกัน การได้แชร์ความคิด การได้แชร์เรื่องราว การอยู่ด้วยเรารู้สึกสบายใจ การอยู่ด้วยเรารู้สึกเออเราได้เป็นตัวตัวของตัวเองเรารู้สึกสนุกหรือบางคนเขาเข้ามาว้าวเราแบบเออความคิดเขาแบบ
อืม
Amazing จังเลยเขา ว้าวเราด้วยด้วยด้วยความคิดด้วยอะไรอย่างนี้มากกว่า
แล้วมีใครเคยทำให้ศรีริต้าอกหักไหมคะ
ถ้าเกิดอกหักเพราะว่าเราชอบคนนั้นแล้วคนนั้นไม่ชอบเราล่ะไม่มีค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเคยเสียใจกว่าความรักไหมเคยค่ะ
อืม เหมือนความรักไปต่อไม่ได้
อ่าแล้วเวลาความรักไปต่อไม่ได้เนี่ยมันก็มันก็เสียใจแต่มันมันมันจะเกิดจากการไตร่ตรองที่ดีแล้วว่าเราโฟกัสเป้าหมายคนละแบบเรา
ค่ะ อืม
เราไม่ได้เห็นอนาคตอันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ริต้าพูดได้เลยว่าทุก
ค่ะค่ะ
relationship ของริต้านะคะก็คือจะจบลงด้วยความเข้าใจในทุกๆคนเลยอะค่ะเราขอเป็นเพื่อนกันนะเราขอเป็นพี่ที่ดีต่อกันนะแล้วทุกคนที่เป็นแฟนเก่าก็ทุกวันนี้เราเจอกันเราก็รู้สึกเป็นเพื่อนเป็นพี่ที่ดีต่อกันเราไม่มีความรู้สึกอะไรที่มันไม่ดีเลย
อืม อืม
เวลาศรีริต้ามีความรักเป็นไงคะ
อืม
เป็นคนที่โรแมนติกมากโรแมนติกที่สุดแล้วก็เป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อคนคนนั้นได้
เต็มที่ขนาดไหน
แปล
อืม
แต่
ว่าเป็นสายทุ่มเท
คือมันจะแล้วแต่วัยคือเหมือนแบบตอนวัยเด็กเป็นเหมือน
ค่ะ
puppy love เป็นความรักเหมือนเพื่อนไปกินข้าวไปดูหนังไม่ได้คาดหวังอะไรอะโตขึ้นมาหน่อยความรักของริต้าก็จะเป็นแบบ สนุกสนานในกลุ่มเพื่อนละเป็นเหมือนปาร์ตี้ไปสนุกสนานเป็นกลุ่มมันก็มันก็คนละความคาดหวัง
อืม ค่ะ
พอเราเริ่มโตขึ้นเราเริ่มมองหาคู่ชีวิตมันก็จะเป็นความ ความคิดความอะไรแต่ละแบบ
อืม
ริต้าเชื่อว่าความรักมันมีหลายแบบ
ค่ะ
ตามวัยแล้วตามสถานการณ์ของริต้าเป็นแบบนั้นเลยคือริต้าเป็นคนที่มีช่วงเวลาโสดเนี่ยค่อนข้างนานนะคะเคยโสดสองปีปีสองปีคือเป็นเรื่องปกติมากเรารู้สึกว่ามีความสุขด้วยเพราะเราได้อยู่กับตัวเองได้ค้นหาตัวเองได้เรียนรู้ตัวเอง
อืมปกติเวลาที่มีความรัก ริต้าเป็นคนขี้หึงไหมคะ
ไม่ค่อยหึงอะค่ะหรือว่าคนนั้นไม่ได้ทำให้เราหึงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าไม่ค่อยหึงอะค่ะ
ใช่ค่ะบางทีความน่าเชื่อใจของเขาก็ไม่รู้จะไปหึงอะไร
ใช่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะหึงเขาเราก็คงไม่คบเขาเลยเพราะว่าแปลว่าเขาคงมีบุคลิกอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่ไว้วางใจหรือขี้หึงเราก็คง ไม่ได้คบกับคนนั้นนะคะ
แล้วเคยเจอคนแบบขี้หึงที่เข้ามา control แบบหนักๆในช่วงวันและวัยตอนนั้นน่ะเรารู้สึกยังไงกับเรื่องแบบนั้นบ้าง
เคยเจอค่ะ ริต้าว่าริต้าไม่ค่อยชอบคือด้วยความที่ต้าก็ทำตัวน่าไว้วางใจต้าก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงเจ้าชู้หรือว่า
ค่ะ
ไปคุยกับคนเยอะแยะคือมันก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องที่จะหึงแล้วถ้าเกิดหึงเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่ามันมันไม่ make sense แล้วเราก็เลยจะไม่ค่อยชอบ
ความรักที่อ่ะตอนนี้ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วอะนะคะกับคุณกรณ์เองล่ะคะตอนนั้นเจอกันยังไงนะเออ
ค่ะ คุณกรณ์จริงๆเราเคยคบกันตอนเด็กๆอะค่ะเดทเดทกันตอนเด็กๆค่ะ
ค่ะเด็กๆนั่นคือประมาณอายุ
ประมาณตั้งอยู่ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเจอกันในช็อปของ Dior ค่ะ
โอ้โหดูเรื่องสิจ๊ะแม่เรื่องจับ
โอ้โห
Dior
ไปเจอกันในช็อปเลยค่ะ
ใช่แต่ริต้าไม่เป็นนางแบบนะคะ
อ๋อ
อ๋
โอเคโอเค
ริต้าก็ไปเป็นนางแบบของ
อ
Dior แล้วพี่กรณ์ก็เป็น guest อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เข้ามาจีบเราเขาก็
อ่าอ่าอ่า
ชอบเราแล้วเรามารู้ที่หลังว่าพี่กรณ์ก็ไปเป็นคนที่ไปบอกให้จ้างริต้าสิเพราะว่าชอบผู้หญิงคนนี้มาก
อื ม
ตอนหลังสุดหมายถึงมาคบกันรอบนี้นะคะ
อ๋อเพิ่งมารู้ตอนนี้แต่ย้อนไปตั้งแต่ตอนนู้นน่ะนะ
ใช่เพราะบอกว่าเก็บความลับนานมาก
ว้าว
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะอ่ะจีบแล้วตอนนั้นเป็นแฟนไหมหรือแค่แค่จีบเฉยๆ
ค่ะ
คือเหมือนคุยคุยกันมากกว่าจำได้ว่าเขามาขอเบอร์แล้วริต้าก็ไม่ได้ให้เบอร์แต่สุดท้ายเขาไปเอาเบอร์เรามาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็โทรมาจีบมันเราก็เจอตามงานอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเรา
แค่คุย
อืม
ก็เป็นนางแบบนะคะ
อือหือ
แล้วก็จนเรารู้สึกว่าเออผู้ชายคนนี้มีความน่ารักเราชอบเขาจังเลยเขาเป็นคนโรแมนติกมากเราก็เริ่มไปกินข้าวเริ่มอะไรแต่มันเป็นข่าวเร็วมากเลยค่ะคือยังไม่ทันได้คบกันเป็นแฟนเรียกว่าอยู่ในช่วงการจีบมันก็เป็นข่าวกันหนักมากๆเลยตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม อ๋อ ค่ะ
เออมันทำไมมันวุ่นวายจังเลยมันเราก็เลยแล้วเราก็เด็กด้วยค่ะ
อืม
ประมาณนั้นนะคะ
ขนาดตอนนั้นยังไม่มี social นะคะใช่ไหม
โอ้โหตอนนั้น ปาปารัสซี่อะไรต่างๆแบบ
อ๋อ
จะเป็นอีกแนวหนึ่งอาจจะเป็น
Gossip Magazine อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
แบบแอบไปถ่ายรูปตามถ่ายอะไรแบบนั้นค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นแปลว่าพอมาเริ่มเป็นข่าวเราก็ตัดสินใจห่าง
คือตอนนั้นริต้าเด็กเอาจริงๆริต้าว่าตัวริต้าเด็กด้วยวุฒิภาวะก็ไม่มีไม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
แต่ความน่ารักของเขาอะค่ะมีตั้งแต่วันแรกก็
ก็เท่ากับว่าตอนนั้นก็คุยคุยแล้วก็แยกย้ายกันไป
ก็แยกย้ายใช่ค่ะ
หรือว่าวันนั้นเราอาจจะรับมือความวุ่นวายไม่ไหว
เราต่างหากเราก็บอกเลยว่าเราเป็นคนโทรว่าแบบเออเราขอเป็นพี่เป็นน้องดีกว่าเพราะว่าแบบเหมือนริต้าเด็กโฟกัสก็ยังไม่ใช่เราริต้าไม่อยากเสียเวลาพี่กรณ์ด้วยแล้วก็บอกว่าเออขอเป็นพี่เป็นน้องกัน
ค่ะ อืม
จุดนั้นเราก็เลยคุยกับเขาชัดเจนด้วยความที่ริต้าบอกว่าริต้าเป็นคนตรงริต้าตรงแบบนี้ ตั้งแต่เด็กจนโตเลยค่ะเราไม่ต้องมาเสียเวลากันยังยังดีกว่าที่เรามา lead ความรู้สึกคนนึงให้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ ไม่ work อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่
ก็เป็นความรักที่แปลกดีนะคะคือแยกย้ายเลยด้วยนะ
อืม
ค่ะ
ผ่านไปโอ้โหมัน
ผ่านไป นานมากเลยค่ะ
แล้ววนกลับมาเจอกันอีก
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นตอนที่วนกลับมาเจอกันเนี่ยนะคะเจอกันยังไงคะ
ก็เนี่ยค่ะริต้าก็ทำธุรกิจนะคะเมื่อประมาณน่าจะเจ็ดปีแล้วริต้ามี shop อยู่ที่สุขุมวิทสี่สิบเก้านะคะแล้วก็ กำลังก่อสร้างอยู่ประมาณนี้ค่ะก่อสร้าง
ค่ะ
shop ใหญ่เลยแล้วเสร็จปุ๊บริต้าก็แต่งตัวเป็นเหมือนกรรมกรไปคุมก่อสร้างคือริต้าเหมือนริต้าต้องคุมก่อสร้างเป็นคนที่ต้องดูแลความเรียบร้อยก็คือเข้าไปคือเลอะเทอะไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่กรณ์เนี่ยเดินเข้ามาห้องน้ำมันมีร้านอาหารอยู่ข้างล่าง
อืม ค่ะ
เขาก็ริต้าก็เห็นห้องน้ำอยู่ไหนเขานึกว่าริต้าเป็นพนักงานเขาก็บอกว่าห้องน้ำอยู่ไหนครับอ๋อทางนี้ค่ะเราก็ต้องเอ้ยพี่กรณ์แล้วริต้าก็ยกมือไหว้ว่าอ้าวริต้าเหรอคือจำไม่ได้เขาจำริต้าไม่ได้เลยค่ะด้วยสภาพมอมแมมของริต้า
ค่ะ ค่ะ <laughs>
แล้วว่าอ้าวริต้าทำอะไรก็เริ่มคุยกันว่ามี shop อยู่ข้างบนอ้าวเหรอไหนไปดูได้ไหมก็ยังเป็นก่อสร้างยังเป็นแบบ
ค่ะ
มาเป็นโครงเหล็กอยู่เลยอะค่ะใช่แล้วก็เหมือนก็ได้คุยกันแล้วก็ตัวพี่กรณ์เขาก็
อืม
เป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด
ค่ะ
อืม
ซึ่งในการคุมก่อสร้างตอนนั้นเนี่ยคือร้านออร์แกนิก้า
แต่ตอนนั้นไม่ได้คบกันนะคะเป็นเหมือนแค่พี่น้องใช่ค่ะคือออร์แกนิก้าใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
แต่นั่นคือหลังจากที่ห่างไป
หลังจากที่ไม่ค่อยได้เจอกันเลยก็เอาได้เจอแล้วก็มาได้มี
นั่นคือจุดที่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
conversation ว่าเออลิต้าทำธุรกิจนะทำอันนี้นะแล้วพอเรามีอีเวนต์ขึ้นมาเนี่ย
อืม
พี อาร์ ก็บอกว่าอยากอยากให้เชิญคนที่เป็นแบบ celebrity อะไรอย่าง
อ
อ่าอ่ามันก็เป็นปกื
เงี้ย
ม
ติที่เขาต้องเชิญหน่อย่นึงอ่าอ่า
ใช เราก็เออเราก็จำได้เราเชิญท่านหนึ่งนะคะที่เป็น celebrity เราก็บอกว่าเราก็โทรไปคุยเชิญท่านหนึ่งท่านนี้บอกว่า ขอมีเพื่อนมาเป็นเพื่อนพี่ได้ไหมแต่ก็ถามว่าพี่อยากให้หนูเชิญใคร
ค่ะ
เขาบอกว่าเชิญพี่กรณ์ได้ไหม
อ๋อ
คนนี้เป็นคนบอกให้ต้าเชิญพี่กรณ์เราก็ไม่ได้คิดอะไรคือเราอยากได้คนนี้มามากๆเลยเขาบอกว่าเชิญพี่กรณ์ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเชิญให้เลยอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
จริงๆแล้วคือหลอกใช้พี่กรณ์นั่นเองอยากได้อีกคนนึงมางาน
น้องอันคะใช่จริง
ไม่แต่แต่คนนี้เป็นพี่ชายเราอยู่แล้วคนนี้เป็นพี่ที่สนิทมากก็บอกว่าเชิญพี่กรณ์ได้ไหมต้องบอกได้เลยเดี๋ยวต้าเชิญให้มันก็เลยแบบเหมือนทุกอย่างมันวนมาเจอกันแล้วตอนนั้นก็เป็นช่วงที่
อ๋อค่ะ
อยู่ๆหลังจากนั้นก็ได้เจออยู่ช่วงที่เป็นโสดแล้วนะคะก็ไปงานไหนก็จะเจอพี่กรณ์พี่กรณ์พี่กรณ์ตลอดเหมือนเป็นพรหมลิขิตมากๆเหมือนในละคร
ค่ะ
เหมือนจริงๆนะคะคือแบบ
<laughs> เออค่ะ
หันหลังกันอยู่อย่างนี้หันมาอ้าวพี่กรณ์อ้าวหันไปไปอีกงานคือจะเจอกันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกแบบ
อืม
ก็เลยก็เลยกลายเป็นว่านัดกินข้าวกัน
ค่ะค่ะ
แล้ววันที่นัดกินข้าวกันนี่แหละค่ะพี่กรณ์เขาก็พูดชัดเจนเลยว่าไม่เอาแล้วนะพี่น้อง รอบนี้ไม่เอาไม่ต้องมาขอเป็นพี่เป็นน้อง ครั้งนี้เดทเดทครั้งแรกที่กลับมาคุยกินข้าวกันเราก็คิดว่ากินข้าวกันดีกว่าเจอพี่เขาก็น่ารักกินข้าวกันดีกว่าเสร็จปุ๊บเขาก็บอกเลยว่าขอเป็นแฟนเลย
ค่ะ อือหือ
วันนี้ก็เลยเป็นวันที่เขาขอแต่งงานวันวันนี้เขานับเป็นเดทแรกของเราเป็นวัน anniversary แล้วก็เป็นวันที่เขาขอแต่งงาน
อ๋
อืมก็คือ
ใช่
อ
วันที่นั้นๆ
วันที่นั้นเลยใช่ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
แล้วกลับมาคุยกันคราวนี้ไม่มีข่าวอะไรวุ่นวายแล้วเหรอคะหรือว่าตอนนี้แบบโตพอละที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว
และ
คือ
มีทะเลาะกันมีอะไรไหมคะในช่วงปรับจูน
นี่โอ้โห ทะเลาะกันหนักมากเลยค่ะ
เรื่องอะไรทะเลาะกันหนักสุดเรื่องอะไร
ทะเลาะกันหนักมากไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะทะเลาะเป็นทะเลาะกันขนาดนี้
Club Friday Show.